Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับน้องอยู่กับหน้าค่ายของ BetFlix ก็แล้วกันนะผู้ชมนะ BetFlix นะผู้ชมนะ ทดลองค่ายใหม่ดูหน่อยผู้ชมนะเป็นค่ายเพิ่งมาใหม่ผมของ BetFlix นะก็จะมาลองเล่นดูผมว่ามันจะบวกได้จริงไหมผู้ชมนะบวกแล้วมันจ่ายเราไหมแค่นั้นเองครับผมมา ลองลุยกันดูหน่อยเอาแบบเบาๆพอครับผมของใหม่มันต้องเบาๆพออย่าเพิ่งไปจัดหนักครับผมเพราะว่าเรายังไม่ค่อยรู้ใจมันดีสักเท่าไหร่ผู้ชมนะ ห้าร้อยก่อนนะผมถ้าเกิดว่ามันจะบวกเอาง่ายๆเลยห้าร้อยเอาสักห้าพันพอครับผมถ้าเกิดว่าได้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละมา อัมมาดีวันนี้ก็สำหรับน้องหมวยครับผมก็มาในชุดสีชมพูสีส้มครับผมนะครับเนาะ แต่ว่าผมก็ให้เห็นไม่ได้เหมือนเดิมแหละผู้ชมนะเพราะว่ามันเป็นรูปที่ไม่น่าดูเลยครับผม น้ำเงินไปครับผมที่ห้าร้อยครับผู้ชมนะ เออเฮ้ยจะรอดไหมครับผม มีห้าร้อยด้วยเราไม่มีเสริมนะผู้ชมนะถ้าพลาดไม้นี้ไปนี่มีเติมกระสุนเข้ามาใหม่อีกแน่นอนนะผม เอาจังไดครับผมนั่งนิ่งเหลือเกินนะผม เออเฮ้ยปิดตาครับผมโอ้โหปิดตามหาอุดหรือเปล่าครับเนี่ยชวาบมาก่อนนะผมโอ้โหแม่งน่าจะบอดกว่าเราสิบแต้มมาดิใบสองใบสองใบสองสิบบวกสี่ครับผมสิบสี่แต้มยังไงต่อ มันบอดแล้วมันบอดแล้วมันยี่สิบแต้มเราบวกกับอะไรเราบวกกับสองแต้มเป็นหกแต้มยังไงต่อเราใบสามมาเรียบร้อย เอาหนึ่งพันแรกครับผมสวยๆ เล่นบาคาร่านะผมบอกนะเล่นอย่าไปอย่าเขาเรียกว่าอย่าไปคิดมากนะผมนะอย่าไปคิดมากให้มันปวดหัวบางทีผมอยากจะเล่นแบบสไตล์แบบแม่งน้ำเงินก็น้ำเงินทุกไม้ไปเลยอ่ะ แดงก็แดงทุกไม้ไปเลยอ่ะผู้ชมนะแต่ว่าอันนี้มันของใหม่ไงเราต้องรอดูก่อนครับผมต้องลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง บวกแล้วก็ขอให้จ่ายหน่อยนะเพื่อนเอามาหนึ่งพันผมขอเบาๆก่อนแล้วกันที่แดงแล้วกันที่ห้าร้อยแล้วผู้ชมนะ ตอนนี้ขอ save ไปก่อนแล้วกันขอ save ดูใจดูเชิงมันไปก่อนแล้วกันนะผู้ชมนะ เอาดิยังไงครับผมแต่พอได้เล่มไหมผู้ชมนะถ้าเกิดว่าเราบวกไม่ใช่หกแต้มนะไปชนะตัวอื่นยังไงก็กินเต็มอยู่แล้ว เฮ้ยแมงบอดว่ะเพื่อนเยอะเฮ้ยเรียบร้อยปอกเก้าสวยงาม <laughs> โอเคครับผมสวยปอกเก้า ไอ้พอได้เล็มอยู่ผู้ชมนะ พูดถึงนะห้าร้อยสำหรับใครที่ไม่โลภมากนะเอาพันห้าพอไม้นี้ผมขอหนักๆแล้วกันมามีอยู่พันห้าร้อยครับผมขอจัดไปที่หนึ่งพันห้าร้อยแล้วกันผู้ชมนะขอน้ำเงินแล้วกันมาเปิดนี้น่าจะมานะตอนนี้เราอยู่แถวห้าจัดไปหมดหน้าตักครับผม สังเกตไหมผมจะชอบเล่นแถวที่ห้ากับแถวที่สี่ตัดกันถ้าแถวที่สี่เป็นหน้าหน้าหน้าคู่แถวห้าผมเล่นเป็นหน้าคี่ แล้วก็แถวหกก็สลับกันเหมือนกันแถวหกผมจะเล่นเหมือนแถวสี่คุณผู้ชมนะ อ่ะจางไดครับผมลองดูหน่อยดิ เฮ้ยหนึ่งบวกกับอะไรครับผมหนึ่งบวกกับอะไรครับผมเอาดิหนึ่งบวกกับหกเป็นเจ็ดแต้มครับผมหลังบ้านไม่ดีสวยนะน้องเอาดิรวยครับผม <laughs> เรียบร้อยสามพันบาทครับผม โอ้โหอ่ะครับผมได้ตึงนางนะผู้ชมนะตึงนางแล้วมาตั้งตึงนะผู้ชมนะ <laughs> มันคืออะไรวะเนี่ยเอา โอเคผมลุยกันต่อไปแล้วกันนะผู้ชมนะมีอยู่ที่สามพันครับผมมาอยู่แถวที่หกแล้วกันนะผู้ชมนะ เฮ้ยยิ่งดูยิ่งเหนื่อยครับผมอ่ะหนึ่งพันครับผมจัดไปเบาๆเพียวๆครับผมไม่ต้องน้ำแข็งไม่ต้องโซดาไม่ต้องครับผม มา ไม่ใส่ชุดโกโกวานะผู้ชมนะเป็นวันนี้ก็มาในชุดสีชมพูเอ้ยสีส้มนะ เอาดิ เอาดิหกแต้มบวกกับอะไรครับผมโอ้โหบวกกับหกก็สองแต้มดีครับ ไปลดแต้มตัวเองว่าเพื่อนอีกหน่อยดีครับเรียบร้อยห้าแต้มเจ็ดแต้มอยู่ไหม เสร็จเราครับผมไม่เหลือเอาดิมา ตามนะสังเกตนะแม่งตามกันแล้วแถวห้ากับแถวหกเนี่ยสังเกตนะมันเริ่มเขาไพ่จะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ มันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะผู้ชมนะเพราะว่าใกล้จะสิ้นเดือนสังเกตดีๆนะปกติแถวห้ากับแถวหกมันจะสลับตัดกันนะแถวใดแถวหนึ่งเป็นหน้าคู่อีกแถวหนึ่งเป็นหน้าคี่ คราวนี้มันไหลเหมือนกันแล้วจำดีๆนะช่วงนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วนะ จัดต่อครับผมมา ถ้าไม้นี้แตกมานี่โอ้โหบอกเลยว่าแม่งเกือบหมื่นนะผู้ชมนะคือแปดพันเน้นๆน่ะ เนี่ยสังเกตจุดเปลี่ยนให้ดีๆนะผู้ชมนะสังเกตให้ดีๆครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนแถวห้าหกตัดกันเดี๋ยวนี้ไม่ตัดนะจ๊ะบอกไว้ก่อนครับผมระวังกันดีๆด้วยหนึ่งแต้มบวกกับอะไรครับผมมาน้องมวยมาหนึ่งบวกกับอะไรหนึ่งบวกกับเจ็ดก็เท่ากับแปดครับผมโอ้โห หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับเก้าครับผม <laughs> เคยออกไก่มาแล้วหนึ่งหนึ่งครั้งนะโอ้โห เอฟ ซี เล่นตั้งนานนะผู้ชมนะ นับแต้มผิดว่าสันโอ้โหอันนี้ก็เจ็ดบวกหนึ่งผู้ชมนะเป็นแปดแต้มครับผมถ้าผมพลาดตรงไหนก็อย่าเล่นกันเยอะนะผู้ชมนะ อ่าโอเคผมอยู่ที่แปดพันนะผู้ชมนะ โอ้โหขอเบาๆอีกไม้แล้วกันมาจัดไปครับผม มาบ่อยนะลักษณะตอนนี้แถวหนึ่งกับแถวสองเหมือนกันแถวห้ากับแถวหกเหมือนกันมาบ่อยนะผู้ชมนะเดี๋ยวนี้นะแต่เมื่อก่อนหนึ่งสองชอบตัดกันห้าหกชอบตัดกัน สังเกตดีๆครับผม เอาดิเอาดิเอาดิเราอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเราหน้าสวยเราแปดแต้มบวกกับอะไรโอ้โหไม่เรียบร้อยแล้วมั้งขอบมา โอ้โหเรียบร้อยแม่งชมว่าโกโกวาตอนไหนโดนนะผู้ชมนะก็ไม่ขอสู้แล้วกันเอาแค่หกพันพอเนาะผู้ชมเนาะก็โอเคผมก็เดี๋ยวหนีไปเล่นเกมอื่นต่อดีกว่าผู้ชมนะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ